ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอรถตู้ Toyota คันนี้เป็นปี 1991 ครับ เครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลไม่ไอไม่ดันเกียร์ธรรมดาพวงมาลัยธรรมดาแอร์ไม่เย็นนะครับเจ้าของระบุไว้เบรคคลัตช์ช่วงล่างดี รถพร้อมใช้งานเล่มพร้อมโอนภาษีปี 66 ขอย้ำเตือนกันนะครับว่าไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงพร้อมกับตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้วเท่านั้น รถคันนี้อยู่จังหวัดมหาสารคามครับสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว